ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี4คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรก ไครัตอัลมาตี้พบกับโอลิมเปียกอส เวลา 4 ทุ่มครึ่ง ไครัตชนเดือดโอลิมเปียกอสศึกหนีบ๊วย แชมเปี้ยนส์ลีกคาซัคสถาน ไครัตอัลมาตี้เตรียมเปิดสนามอัสตานาอารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมโอลิมเปียกอส โดยเจ้าบ้านไครัตอัลมาตี้เส้นทางในรายการนี้เริ่มต้นอย่างยากลำบาก พวกเขาเปิดหัวด้วยความพ่ายแพ้อย่างขาดลอยต่อสปอร์ติ้งลิสบอน 4-1 ก่อนจะกลับมาแพ้คาบ้านต่อเรอัลมาดริด 4-5 ซึ่งเป็น 2 เกมที่สะท้อนถึงช่องว่างด้านคุณภาพอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามเมื่อการแข่งขันดำเนินไป ทีมของกุนซือราฟาเอล อูราสบักติน เริ่มแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการด้านเกมรับและวินัยในทีมที่ดีขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะบุกไปสร้างความลำบากให้กับทั้งอินเตอร์มิลานและโคเปนเฮเกนแม้จะยังไม่อาจเก็บชัยชนะได้ แต่รูปเกมโดยรวมดูเป็นระบบมากขึ้น ทางฝั่งโอลิมเปียกอสต้องเดินทางไกลถึงคาซัคสถาน พร้อมสถิติที่กดดันไม่แพ้กัน ทีมของโคเซ่ลุยส์เมนดิลิบาไม่ชนะใครในแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้ว 10 นัดติดต่อกัน และแพ้เกมเยือนในรอบแบ่งกลุ่มถึง 12 นัดรวดตั้งแต่ปี 2015 เกมล่าสุดยิ่งตอกย้ำปัญหาแนวรับ หลังเปิดบ้านพ่ายเรอัลมาดริด 4-3 ทั้งที่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ที่ยิงได้ถึง 3 ประตูในฟุตบอลยุโรปแต่ยังแพ้ พวกเขาเสียไปแล้ว 13 ประตูจาก 5 นัด ดูแล้วเกมนี้ไครัตเริ่มตั้งเกมได้ดีขึ้น เน้นรัดกลุ่มมีพัฒนาการชัดเจน โอลิมเปียกอสอันตรายในเกมรุก แต่เสียประตูง่าย ทั้งสองทีมต่างมีปัญหาเกมรับ และต่างก็ต้องการแต้มอย่างหนัก โอลิมเปียกอสยังคงมีคุณภาพเกมรุกสูง แต่แนวรับไม่นิ่งทำให้เกมนี้มีโอกาสออกได้หลายหน้า แต่เต็มที่เจ้าถิ่นไม่น่าจะแพ้ขาด ทีเด็ดฟันธงไครัตอัลมาตี้ คู่ต่อมาบาเยิร์นมิวนิกพบกับสปอร์ติ้งลิสบอน เวลา 45 นาที เสือใต้ฟอร์มดุ เปิดรังรับมือสิงโตแห่งลิสบอน หวังคืนฟอร์มแชมเปี้ยนส์ลีก บาเยิร์นมิวนิกเตรียมเปิดสนามอเลียนส์อารีนาต้อนรับการมาเยือนของทีมสปอร์ติ้งลิสบอน โดยเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกภายใต้การนำของแวงซองกองปานี ต้องเผชิญหน้ากับความผิดหวังในเกมยุโรปนัดก่อน ที่พวกเขาพ่ายแพ้ให้กับอาร์เซนอล ซึ่งเป็นฟอร์มที่ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามเมื่อมองภาพรวม ทีมเสือใต้กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีภายในประเทศ รวมไปถึงการรับมาชนะในลีกเหนือสตุตการ์ด 6-0 ความพร้อมของทีมบาเยิร์นมิวนิกจะขาดกำลังสำคัญหน้าเดิมอย่างจามามุเซียล่าและอัลฟอนโซเดวิสเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บ นอกจากนี้ลุยส์ดิอาสติดโทษแบนทำให้ตัวเลือกในแนวรุกมีจำกัดลงไป ทางฝั่งสปอร์ติ้งลิสบอนเดินทางมาเยือนเยอรมนีด้วยภารกิจที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ทีมจากโปรตุเกสจำเป็นต้องแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสู้ เกมล่าสุดเสมอในเกมใหญ่ในลีกกับเบนฟิก้ามา1-1 พร้อมของทีมจะไม่มีดานิเอล บรากันซา นูโน ซานโตส และเซโน เดอบาส เนื่องมาจากอาการบาดเจ็บ ดูแล้วเกมนี้แม้ว่าไบเยิร์นมิวนิกจะมีผู้เล่นตัวหลักบางรายบาดเจ็บ และต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้ในเกมยุโรปนัดล่าสุด แต่ศักยภาพโดยรวมและความได้เปรียบในการเล่นในบ้าน ยังคงเป็นปัจจัยชี้ขาดสำคัญ พวกเขาจะมุ่งมั่นที่จะกลับสู่เส้นทางแห่งชัยชนะในรายการนี้ และคงไม่พลาดเป็นหนที่ 2 หรอก ทีเด็ดฟันธงไบเยิร์นมิวนิกคู่ต่อมาบิ๊กคู่ต่อมาอินเตอร์มิลานพบกับลิเวอร์พูลเวลาตี 3งูใหญ่รอขยำรับมือลิเวอร์พูลที่กำลังอลหม่านณซานซิโร่ อินเตอร์มิลานเตรียมเปิดสนามสตาดิโอโจซิเปเมอาซาต้อนรับการมาเยือนของทีมลิเวอร์พูลโดยเจ้าบ้านอินเตอร์มิลาน งูใหญ่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวทีเซเรียอาโดยเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอและประสิทธิภาพของเกมรุก อย่างไรก็ตามในรายการ UCL นัดล่าสุด พวกเขาต้องพบกับความพ่ายแพ้กับแอตเลติโกมาดริดทำให้เกมนี้จึงเป็นโอกาสสำคัญที่พวกเขาจะได้กลับมาคว้าชัยชนะในเวทียุโรปอีกครั้งต่อหน้าแฟนบอลของตนเอง ความพร้อมของทีมอินเตอร์มิลานจะขาดวิงแบ็กคนสำคัญอย่างเดนเซลดุมฟริสและแมตติโอ ดามิเอน ทางฝั่งลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เน่สล็อตกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ผลงานของพวกเขาต่ำกว่าความคาดหวังอย่างต่อเนื่อง โดยในลีกนัดล่าสุดพวกเขาทำได้แค่เสมอกับลีดยูไนเต็ดไปแบบสุดมัน 3-3 ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือฟอร์มใน UCL นัดล่าสุด ที่พวกเขาพ่ายให้กับ PSV Eindhoven ไปอย่างขาดลอย 4-1 ความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลจะไม่มีเจเรมี่ฟริมปอง สเตฟานบาเยเซติก และโจวานนี่เลโอนีเนื่องจากอาการบาดเจ็บ และตัวเก่งอย่างมูฮัมเหม็ดซาลาห์ก็ถูกตัดชื่อออกดูแล้วเกมนี้อินเตอร์มิลานมีความได้เปรียบอย่างมากจากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในบ้าน และความมั่นใจในเกมรุกที่ลงตัว ขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตฟอร์มตกอย่างรุนแรง โดยเฉพาะในเกมรับ เจ้าถิ่นมีแนวโน้มที่จะใช้ความได้เปรียบเหล่านี้เอาชนะไปได้ในที่สุด ทีเด็ดฟันธงอินเตอร์มิลาน มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันครับ อาตาลันตาพบกับเชลซีเวลาตี 3ลาเดอาดวลเดือดเชลซีชิงพื้นที่ท็อป 8 แชมเปี้ยนส์ลีก ที่แบกกาโม อาตาลันตาเตรียมเปิดสนามนิวบาลานซ์อารีนา ต้อนรับการมาเยือนของทีมเชลซี โดยเจ้าบ้านอตาลันตา ทีมจากเซเรียอาอิตาลี ฟอร์มล่าสุดในเกมยุโรปของอตาลันตาถือว่าน่าประทับใจยิ่งนัก พวกเขาเพิ่งโชว์ฟอร์มแกร่งด้วยการเอาชนะไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไปได้อย่างขาดลอย 3-0 ความมั่นใจจากการชัยชนะครั้งนั้นจะเป็นแรงผลักดันสำคัญให้พวกเขา อย่างไรก็ตามเกมล่าสุดก็ดันตกม้าตายหลังแพ้ให้กับเวโรนา3-1 ในเกมล่าสุด ความพร้อมของทีมจะขาดผู้เล่นอย่างมิเชลแบ็กเกอร์และคามาดินซูเลมานา ซึ่งมีอาการบาดเจ็บ ทางฝั่งเชลซีภายใต้การคุมทีมของเอนโซมาเรสกาเดินทางมายังอิตาลีพร้อมกับความคาดหวังที่จะเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมา แม้ว่าผลงานโดยรวมของพวกเขาในช่วง 3 นัดล่าสุดจะน่าผิดหวัง และไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย แต่ฟอร์มในเกม UCL นัดล่าสุดถือว่าเป็นสิ่งที่น่าจดจำ พวกเขาเพิ่งโชว์ความเฉียบขาดด้วยการเอาชนะบาร์เซโลนาไปอย่างง่ายดาย 3-0 ความพร้อมของทีมจะขาดเลวี่โคลวิล ดาริโอ เอสซูโก และมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างโรมิโอ ลาเวีย ดูแล้วเกมนี้อตาลันตามีความกล้าหาญที่จะพิสูจน์ตัวเองในบ้าน และมีฟอร์มในเกมยุโรปที่ดีมาเป็นพื้นฐาน อย่างไรก็ตามเชลซี พวกเขาสะดุดในลีก แต่คุณภาพของขุมกำลังและประสบการณ์ในการเล่นใน UCL ยังคงเหนือกว่า เพียงแต่ยังไม่น่าจะดีพอที่จะกลับมากู้หน้าได้ในเกมนี้เท่านั้น ทีเด็ดฟันธงอตาลันตา และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่เดาบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าชื่นชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ